นี้ก็มีเรื่องมาแชร์นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับโออิชิโกนะครับจัดแคมเปญนะครับใน 7-Eleven นะครับก็แจกทองพูดง่ายๆคือแจกทองกับแจก e คูปอง M คูปองนะครับ ขั้นตอนกติกาง่ายๆในการร่วมสนุกก็คือซื้อนะครับโออิชิโกเกนชะ เกนไมฉะนะครับ เฉพาะสูตรดีไลท์เท่านั้นนะครับก็แบบไม่เติมน้ำตาล นะฮะ2ขวดที่ 7-Eleven นะครับหลังจากนั้นเอาไปเสร็จเนี่ยนะครับอย่างนี้นะฮะเขียนชื่อนะครับ Facebook ตัวเองนะครับแล้วก็เขียนชื่อจริงนะครับที่ด้านล่างนะครับหลังจากนั้นก็เขียน สี่เหลี่ยมนะครับว่าเป็นใบเสร็จที่เท่าไหร่นะครับเอาไปโพสต์ใน โออิชิ Drink Station นะครับก็ถ้าใครทำไม่เป็นเดี๋ยวเฮียจะทำให้ดูนะครับหลังจากนั้น ก็จะไปโพสต์ในเว็บในเพจของโออิชินะครับก็ รอบแรกเนี่ยจะสิ้นสุดวันนี้นะครับแต่ว่าสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับถึงวันที่ เท่าไหร่วะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเล่นได้ถึงที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละโอเคนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับของดีของฟรีของดีนะฮะเฮียหามาให้นะครับให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขั้นแรกนะครับเราก็ไปที่ Facebook ก่อนนะครับผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่รู้จัก เพจของโออิชินะครับให้พิมพ์คำว่าโออิชิ Drink Station นะครับโออิชินะฮะเป็นภาษาอังกฤษ โออิชินะฮะโออิ ชิ S I นะฮะ Drink D R I N K นะครับ Station S T A T I O N นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับให้เรากดเข้าไปเลยครับเราก็กดติดตามไว้นะฮะถูกใจไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับหลังจากนั้นเราลงมานะฮะวันที่1เมษายนมีการโพสต์นะครับรอบที่1นะฮะโออิชิโกชวนสัมผัสความหอมกรุ่นของชาข้าวคั่วคุณภาพดีพร้อมลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ารวมกว่า 500,000 บาทนะครับ ก็จะได้รับลุ้นใบชาทองคำนะครับรางวัลที่1หรือว่า M คูปอง 10,000 บาทนะครับร่วมสนุกง่ายๆด้วยการซื้อโออิชิโกเกนไมฉะสูตรดีไลท์ขนาด 40 มิลลิลิตรนะครับครบ 2 ขวดขึ้นไปตอน ใบเสร็จนะครับที่ 7-Eleven ทุกสาขาเฉพาะหน้าร้านและ 7 Delivery ไม่รวมออนไลน์นะครับแอปพลิเคชัน 7-Eleven นะครับและช้อปปิ้งและช็อป และโชพา24นะครับ24 ช้อปปิ้งไม่ได้นะครับตั้งแต่วันที่1เมษายนถึง15เมษายนนะครับอันนี้คือรอบที่1นะครับ ทุก 2 ขวดจะได้ 1 สิทธิ์นะครับ ไม่จำกัดจำนวนส่ง กินว่าจะร่วมกี่สิทธิ์นะฮะ ก็เขียนชื่อ Facebook ตัวเองนะครับ ชื่อนามสกุลจริงตามแบบประจำตัวประชาชนนะฮะ เลขแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนเลขนะฮะว่าส่งใบเสร็จที่เท่าไหร่นะฮะในรอบนั้นนะฮะ ถ่ายรูปใบเสร็จตัวจริงแล้วโพสต์ใต้ โพสต์นี้นะฮะพร้อมคอมเมนต์จำนวนขวดให้ตรงกับใบเสร็จเลขที่นะครับจำนวนครั้งแล้วจำนวนครั้งที่ ร่วมกิจกรรมในรอบนั้นๆนะฮะติดแฮชแท็กด้วยนะฮะอย่าลืมติดแฮชแท็กลุ้น ใบชาทองคำกับโออิชิโกนะครับผู้ร่วมสนุกจะต้องเก็บใบเสร็จที่ได้รับรางวัลไว้เป็นหลักฐานนะครับถ้าไม่มีก็คือจะเจ้าไปนะครับไม่ได้นะครับ ใบเสร็จนะครับต้องเป็นเฉพาะโออิชิโกเก็นไมฉะสูตรดีไลท์ในใบเสร็จเท่านั้นห้ามมีรายการสินค้าอื่นนะพูดง่ายๆคือต้องซื้อเฉพาะโออิชิเก็นไมฉะโกนะครับสูตรดีไลท์เท่านั้นนะครับโดยแบ่งทั้งหมดเป็น4รอบนะครับก็รอบที่4นี้ก็คือเล่นได้ถึงวันที่27พฤษภาคม64นะครับผมก็อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็จะมี รายละเอียดเงื่อนไขนะครับว่ายังไงนะครับผม ต้องเขียนด้วยปากกานะครับ